สวัสดีครับ ผมภูมิครับ ภูมิแก้วฟ้าเจริญครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ก็ที่ สอง ครับ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสี่ครับผม รู้สึกดีใจงง แล้วก็ตกใจมาก ๆ ช่วงประกวดเนี่ยก็คือซ้อมซ้อมเยอะมาก เพราะว่าเพลงลูกกรุงแต่ละเพลงอะรายละเอียดเยอะมาก ต้องซ้อมเราต้องแกะ แล้วก็เราต้องอยู่กับมันทำให้มันเป็นโชว์ของเราอะตัวเองก่อนแข่งกับหลังแข่งเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะเหรอ ก็ก่อนแข่งเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ได้comfort กับการร้องเพลงลูกกรุงขนาดนั้นอะไม่ได้มั่นใจในเสียงตัวเอง แต่พอจบรายการ The Golden Song ไปเนี่ยก็ก็มีความมั่นใจมากขึ้น รู้สึกว่าลูกกรุงเป็นหนึ่งใน comfort zone ของเรามากขึ้นครับสำหรับเทคนิคก็คือการแกะต้นฉบับมาก่อนสำหรับผมไม่ว่าอะไรก็ตาม การที่เราได้ต้นฉบับมาก่อนเนี่ยเราสามารถมีแกนที่จะยึดเอาไว้ แล้วเราก็ไป adapt ให้เข้ากับตัวเอง ให้เข้ากับ character ให้เข้ากับเสียงดนตรี ให้เข้ากับ beat ที่ต้องการได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่จะไป Golden Song เนี่ยก็มีผลงานมานิด ๆ หน่อย ๆ เช่น Across Line ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจาก Broadway ก็ได้เล่น เอ็ม วี เพลงชื่อหยุดน่ารักของ Mercury Goldfish ครับ มีไปเล่นซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อนด้วยทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็มีประมาณนี้ครับ เรื่องละครเวทีกับร้องเพลงเนี่ยถนัดอันไหนมากกว่ากัน เราเติบโตมากับการร้องเพลงอ่ะมันก็ถนัดร้องเพลงมากกว่าอยู่แล้ว ทีนี้ทาง musical ละครเวทีอย่างเงี้ยมันมันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งอ่ะเพราะมันไม่ได้มีแค่ร้องมันมีเต้นและมี acting ซึ่งด้าน acting เนี่ยผมสนใจมากเลยมันเป็นอีกโลกใบหนึ่งเลยที่กำลังก้าวขาเข้าไปอยู่ครับ ธุรกิจที่บ้านมีผลกับการเลือกเรียนหรือเปล่า พูดจริงๆมันไม่ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราชอบร้องเพลงส่วนที่บ้านเป็นดนตรีไทยเขาสนับสนุนนะครับ ไม่ได้ขัดหรือว่าไม่ได้อะไรที่เราจะมาเรียนดนตรีครับ ธุรกิจที่บ้านชื่อคณะละครชาตรีจงกลโปร่งน้ำใจครับ ก็คือรับเล่นละครชาตรี แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันประจำอยู่ที่ศาลพระพรหมเอราวัณสี่แยกราชประสงค์ครับ ก็คือรับรำแก้บนรำถวายพระพรอยู่ที่นั่น ก็เป็นคณะละครที่มี base base on ละครชาตรีจากภาคใต้ครับ ถ้าจะให้แนะนำจริงๆ ก็อย่าหยุดค้นหาตัวเองครับ แม้แต่ตัวเราเองอ่ะก็ไม่ได้รู้จักตัวเราเองดีร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอ่ะตัวเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามช่วงเวลาสำคัญมากที่เราจะต้องรู้จักตัวเองณปัจจุบันนะครับ เส้นทางดนตรีมันมีโอกาสมาให้เราเรื่อยๆครับไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้ ถามว่าใช้เทคนิคอะไรที่เรียนมาจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ก็ด้าน theater เลยด้าน acting อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนมีแต้มต่อในการ acting อะครับเช่น The Golden Song อย่างเงี้ยเขาดูโชว์การร้องเพลง แล้วก็การสื่ออารมณ์ ดังนั้นเนี่ยการร้องเพลงเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เราจะมีมากกว่าคนอื่นเนี่ยก็คือการสื่ออารมณ์การสื่อสารให้มันไป touch คนดู <laughs> ครับผม ร้องเพลงเนี่ยก็เรียนกับคุณครูชื่อครูพิชครับครูพิชพนิธานศรีเอี่ยม ซึ่งเรียนมาตั้งแต่ป หนึ่งเลยอะเรียนมา นานมากครึ่งชีวิต เลยเกินครึ่งชีวิตอีกที่อยู่กับครูพีชมาคอยปลุกปั้นมาก็เนี่ยจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เหตุผลที่มาเรียนดนตรี เพราะว่าอาจต้องเกริ่นก่อนว่าตอนแรกครับก็คือเรียนสายวิทย์จากสวนกุหลาบจบสวนกุหลาบมา ก็พยายามจะไปทางด้านสายวิทย์นี่แหละ ตอนนั้นก็คืออ่ะเห็นเพื่อนไปเรียนไปวิทย์วะไปหมออ่ะเราไปเรียนบ้างเราเรียนพิเศษเพิ่มเติมบ้างวันละเจ็ดชั่วโมงต่อจากการเรียนอย่างเงี้ย ก็ไปเรียนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่ way มันไม่ใช่ทางอ่ะไม่ได้มีความสุขไม่ได้ enjoy เท่ากับการร้องเพลงที่แบบเราก็ร้องร้องมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเลยมั่นใจว่าเรามาทางด้านดนตรีครับ ช่วงเวลาที่ท้อมีอยู่แล้วมีทุกคนช่วงเวลาที่ท้อต้องมีทุกคน เพราะว่าอ่ะวงการดนตรีมันคือวงการที่ขึ้นอยู่กับโอกาสพอสมควรอ่ะการที่เราทำตัวให้พร้อมเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่มีโอกาสสักทีมันมันมันท้อมันท้ออยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้คิดที่จะเลิกร้องเลยไม่ไม่ได้มีความคิดนี้อยู่ในหัว เพราะว่ามันเป็นชีวิตเราอ่ะเราตื่นมาก็ร้องเพลง อาบน้ำก็ร้องเพลงทำอะไรก็ร้องเพลงเลยไม่คิดที่จะเลิกร้องเลยครับ เหตุผลที่เลือกมาเรียนที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลที่นี่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าที่วิทยาลัยเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างเลย อาจารย์ทั้งอุปกรณ์การเรียนทั้งสถานที่มีครบเลยครับ ที่อื่นคือไม่ได้ทำให้วอกแวกจากที่นี่เลยครับ ก็เลยเลือกมาที่นี่เป็นที่เดียวเป็น destination ที่เดียวเลยครับ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีก ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม All we see is sky for forever. We let the world pass by for forever. Feels like we could go on for forever this way.